ครับวันนี้นะครับเราก็จะมา ทำอาหารให้เพื่อนต่างชาติกินกันนะครับ มาจะได้เรียนรู้อาหารไทยนะ ซึ่งเพื่อนต่างชาติที่จะมา ลิ้มรสฝีมือของผมในการทำอาหารในวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ทุกคนยังจำลีน่าจากสวีเดนได้ไหมฮะ ที่ไปเดิน trekking กับเราที่แคชเมียร์ ถูกต้องแล้วครับลีน่าคนดีคนเดิมวันนี้เขามาเที่ยวที่ประเทศไทยครับ ก็นี่เป็น first time in Bangkok, right?
First time in Thailand.
First time in Thailand. โอเค เรามาดูกันว่า first time Thai dish.
Yes.
How about this? ข่าเห็ดตะไคร้ ใบมะกรูด
This looks amazing.
ผัดผักบุ้ง
Pat pa boom.
Yes ผัดผักบุ้ง ครับ แล้วตอนนี้นะครับ Can I record this?
Yes, content creator.
Yes. และตอนนี้นะครับ Mr. Lena Blanco from Sweden ก็อยู่ที่บ้านผมแล้วครับ วันนี้นะครับเราก็จะทำกับข้าวให้คุณลีน่ารับประทานนะครับ ก็มี 3 อย่างมีผัดกะเพราหมู ต้มยำกุ้ง แล้วก็ผัดผักบุ้งครับ ก็นี่เป็น first time in Bangkok, right?
First time in Thailand.
First time in Thailand. โอเค เรามาดูกันว่า first time Thai dish.
Yes.
How about this? โอเค
<laughs> So excited.
มาแล้วครับ วันนี้ก็อันดับแรกก็ต้มยำกุ้งนะครับ ส่วนประกอบก็มีกุ้ง กุ้งขาวแกะเปลือกแล้ว น้ำมะนาว เครื่องต้มยำข่าเห็ดตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศ แล้วก็
พริก
พริก แล้วก็ นี่ครับ ก็ใส่ก้อนปรุงรสต้มยำหนึ่งก้อน ต่อไปส่วนประกอบที่สองกะเพรา กะเพราหมูก็มีหมู ใบกะเพรา ก็มีทั้งกะเพราเขียวกะเพราแดงวันนี้เราใช้กะเพราแดงเพราะว่ากินแรงกว่า ก็กระเทียมพริก
อืม
แล้วก็ไข่ดาว
อืม
ส่วนอันสุดท้ายก็ผัดผักบุ้ง ก็มีพริกกระเทียม ทุกอย่างเหมือนกัน เราจะทำทุกอย่างเป็น parallel เลยนะ เราจะไม่สอนทำทีละอย่าง เพราะว่าเรามีหลายเตา ก็ทำทีเดียวไปเลยจะได้เสร็จ เริ่มแรกก็ ทำ
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำกับข้าวนานมากแล้ว ตื่นเต้นนะเนี่ย ทำกับข้าวให้คนสวีเดนกินน่ะ เขาคงคาดหวังมากไหม เขาคาดหวังไหม
ไม่รู้สิ น่าจะคาดหวังอยู่นะ
ใช่ไหม
ครั้งแรกเลยนะ
ความคาดหวังเจ็บปวดเสมอ เคยได้ยินไหม คาดหวัง ครับวันนี้นะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับกับเมนู 3 อย่างวันนี้ก็มีผัดกะเพรา ผัดผักบุ้ง ต้มยำกุ้ง แล้วก็ไข่ดาว The first dish is top fried rice with stir fried pork and basil, holy basil. It's called Pad Kaprow. You can repeat after me. Pad Kaprow.
Pad Kaprow.
Yes, Pad Kaprow. Stir fry Morning Glory Pad Pak Bung.
One more time?
Pad Pak Bung.
Pat pa boom.
Yes, Pad Pak Bung. And this special ต้มยำกุ้ง.
Tom yum kung.
Yes, ต้มยำกุ้ง Shrimp soup. Shrimp
ชิมสุก
Shrimp soup.
soup. Hot, salt and spicy.
Mm.
Let's start. Okay, you first.
Thank you.
And then you can see the react of Lina. <laughs>
Yes. Should I start with this one?
Yes, okay. Spicy?
Mm-mm.
Okay.
Mm-mm.
กินได้
So good.
Okay.
So, so good.
And the next is stir fry Morning Glory.
This is a mental.
Yes, mentor. Master Chef Sweden.
Yes.
Lina Blanco.
So the next dish, <laughs> morning glory, stir fried with some garlic, and then I also eat with the rice. No?
Yes,
Mm.
together.
Okay.
Slowly, slowly. No hurry. It's the first time to eat this
Mm. Mm.
vegetable, right?
I've never had it.
Water spinach, something like this.
Mm. So nice.
Okay. And this.
I'm so excited. This looks amazing. First, just the soup.
Okay, you can eat it.
Mm.
<laughs>
So good.
Okay.
So, so good. Well, I think, wow, I think this one is my favorite.
<laughs> Really?
Everything was so good, but wow.
This is her favorite, you know, tom yum kung.
10 out of 10.
ว้าว
10 out of 10.
Wow. Mm.
Success Mission complete.
Success. Mission complete. โอเค งั้นเราไปกินกันดีกว่าครับ ทำเองกินเอง ชมเอง สนุกดีอร่อย ก็หลังจากที่กินข้าวแล้วก็ให้กินผลไม้ Half is Thai fruits and half is from international fruits. วันนี้ก็มี apple from New Zealand and guava from Ratchaburi province. It's called Kimju.
Kimchi.
Yes, Kimju guava.
Wow.
Try it.
Try it.
Cheers.
Oh. <laughs> I buy it. ครับวันนี้ครับก็สั่งชานม มาให้เพื่อนสวีเดนกินนะ วันนี้ก็ให้เพื่อนกิน ชานมไข่มุกแบบน้ำตาลแดง เฮ้ยถัง ไข่มุกลาวาครับก็หลังจากที่ลีน่าถึงบ้านเราตั้งแต่ตี 4นะ ตอนนี้ก็บ่าย 3 I said you arrive here about 4 on the morning and then now 3 in the afternoon, nearly 12 hours.
12 amazing hours, man.
Yes, just snap, nap and go, snap and go,
Nap, eat.
nap, eat, relax and go.
No, nap, eat, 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 eat.
<laughs> Eat, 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 drink, eat some more, go.
ก็เดี๋ยวจะไป ส่งลีน่าที่สุขุมวิทก็หลังจากนี้ลีน่าก็จะอยู่ในไทย You stay in Thai for one
Month.
month.
Month? Yeah, I think so.
Oh, I will show you the snake.
โอเค
Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.